มีพระเถระ เป็นต้นเป็นประธาน มีท่านพระครูบูรพาธรรมปฏิ เจ้าอาวาสวัดบูรพาราม รองเจ้าคณะอำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมเป็นต้น และพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงที่มา ในที่ทั้งสี่มาในอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ตลอดถึงญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ให้ความนับถือ ด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ตาม วันนี้ เป็นที่ปิติและก็ยินดีอย่างยิ่ง ที่ทางคณะสงฆ์ทั้งหลายในวัดวีระโชติและที่มาในอารามทั้งปวง ด้วยความนับถือ ในตัวของพระผมเอง ตลอดถึงศิษยานุศิษย์ ได้ร่วมใจกันสมัครสมานสามัคคี จัดงาน สวด จัดงานเจริญพุทธมนต์ให้ เพื่อให้เป็นขวัญเป็นกำลังใจ ในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกทุกท่าน ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ ที่ได้ร่วมกันแสดงน้ำใจไมตรี ยังให้เกิดมีความกำลังใจ มีเกิดความอบอุ่น รู้สึกว่า สิ่งที่ได้กระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้น ทำให้เกิดมีคุณค่าและเป็นแบบเป็นอย่าง เป็นการสืบทอด สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นความงามให้กับ รุ่นต่อๆไป การกระทำนี้ถือว่าเป็นการแสดง ส่วนที่หนึ่งคือ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ว่าบุคคลหาได้ยากสองอย่างคือความกตัญญู ซึ่งเป็นเครื่องบ่งบอกของคนดีทั้งหลาย ถึงจะมีความรู้สักเพียงใดก็ตาม ก็ยังไม่ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีพอ แต่สิ่งที่ประกาศซึ่งความดี โดยไม่ต้องมี นิมิตหมาย โดยไม่ต้องมีความรู้ ทางโลกก็ดีทางใดก็ตาม ที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วในชีวิตของเรา สิ่งดีนั้นก็ไม่เท่ากับคำว่ากตัญญูเท่านั้นเอง วันนี้ผมเองต้องขอขอบคุณจากใจ คณะสงฆ์ทั้งหลายก็เหนื่อยกันมามาก มีการจัดงานนำยกอายุวัฒนะ มีการฉลองสมโภช ทับยศที่ได้รับพระราชทานมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เลื่อนสมณศักดิ์จาก พระราชาคณะชั้นสามัญ ที่เรารู้กันมานานว่าพระภาวนาประชานุกูล ได้รับเลื่อนขึ้นเป็นพระราชวชิรภาวนาโกศล ทั้งหลายทั้งปวงนี้ ก็เป็นความ ดีที่ สาธารณชนทั้งหลายมีพระเถระพระสงฆ์เป็นต้นเห็นความดีความงาม จึงได้ ขอเลื่อนสมณศักดิ์ฐานันดรศักดิ์ให้สูงขึ้น ดูเหมือนว่าจะเป็นความดีของอาตมาของผม เพียงรูปเดียว สิ่งที่ได้มานี้ ก็ต้องขอ บอกณที่นี้จากใจ จากอารมณ์ที่ภายในที่แท้จริง และมักจะพูดอยู่เสมอ ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ได้มานี้ ทุกคนทุกรูปทุกท่าน ก็คือเกียรติยศของตนเอง ญาติโยมทั้งหลาย ที่ให้ความอุปถัมภ์ ทุกทุกด้านทั้งกาย และกำลังทรัพย์ จนวัดวีระโชติเจริญงอกงามไพบูลย์มาได้วันนี้ เป็นที่ประจักษ์แก่พระเถระผู้ใหญ่เจ้าปกครอง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็รู้จักมาก คุ้นตาขึ้น โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าขึ้นมา ก็ต้องบอกไม่ได้เลยว่า เกิดมาจากอะไร พระสงฆ์ทั้งปวง ต้องยอมรับว่าชื่นใจ ปีนี้งานนี้ ผมเอง ก็ไม่รู้สึกเหนื่อย คำว่าไม่รู้สึกเหนื่อย คือทุกรูปญาติโยมทุกคนก็มาแสดงน้ำใจกันทั้งต่างอาราม ภายในอาราม เหนื่อยกันมาโดยตลอด และทุกคนมีดวงจิตอันเดียวกัน ได้ขวนขวายทำหน้าที่ทุกๆฝ่าย จนงานนี้สำเร็จลุล่วงมาเป็นที่ประจักษ์แก่พระเถระผู้ใหญ่ที่ชื่นชม ญาติโยมทั้งหลายก็เกิดความเลื่อมใสนั้น ก็ต้องบอกว่า มาจากพวกเราทั้งหลาย ทุกรูปทุกท่านทุกคน ที่เราทำกันมา เรียกว่าเป็นเวลาถึงเจ็ดปีเศษ นับแต่ปีคศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้สถาปนาหรือได้รับเลื่อนเป็นพระราชาคณะ จนมาถึงวันนี้ก็ใช้เวลาแปดปี ในการดำรงสมณศักดิ์ และรับตำแหน่งหน้าที่บริหารการงาน ก็ได้คณะสงฆ์ทั้งปวงที่นั่งตรงนี้ส่วนที่หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าคณะปกครองมาก่อน เป็นเจ้าคณะอำเภอ จะทำหน้าที่ใดๆก็ตามทุกอย่าง ก็ได้คณะสงฆ์ทั้งหลายให้ความร่วมมือร่วมใจได้เลื่อมใสศรัทธา ได้ช่วยกันทำงานจนเป็นที่ประจักษ์ ฝ่ายญาติโยมทั้งหลายก็อุปถัมภ์ค้ำจูนไม่ใช่วัดเดียวชั่วครั้งเดียว เมื่อครั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอก็ช่วยกันสละกายใจ บริจาคบ้างสิ่งต่างๆที่ไปพัฒนาในเขตปกครอง ทำให้ทุกคนทุกฝ่ายและบรรพชิตคฤหัสถ์เห็นความดีความงาม จนใช้เวลาถึงแปดปี จนถึงปีนี้ จึงได้รับเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นไปให้สูงขึ้น อย่างที่ปรากฏในเบื้องหน้านี้ เป็นธรรมเนียมของพระสงฆ์ทั้งหลาย ผู้ทำหน้าที่บริหารการคณะสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์ทั้งหลายได้ทำหน้าที่ของตนแล้ว บริหารกิจการของแผ่นดินศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองแล้ว ไปสู่องค์กรต่างๆแล้ว ความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ก็ทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระศาสนา ทรงจึงได้ถวาย สมณศักดิ์ยศถาบรรดาศักดิ์ให้เป็นกำลังใจ เพื่อไปทำหน้าที่ของตนตนนั้นให้เป็นประจักษ์และศิษยานุศิษย์ผู้ให้ศรัทธาทั้งหลาย ก็จะได้รับความภาคภูมิใจด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่เราเกิดขึ้นในงานนี้ทั้งหมด ก็คืองานของพวกเราทุกรูปทุกท่าน ผมเองหลวงพ่อเองอาตมาเอง ก็เป็นเพียง ผู้นำเท่านั้น เป็นผู้แทนที่รับ เพราะนั้นยศวันนี้ความสำเร็จทุกอย่าง อย่างที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิญาณได้โมทนาเมื่อตะกี้นี้ ก็ทำให้เห็นว่า เราทำด้วยกันมาทั้งหมด เพียงแต่มีผู้นำไปรับ ขอให้เราทั้งหลายจงภูมิใจ และชื่นใจในความดีของทุกๆท่านที่ได้ทำแล้ว และต้องขอขอบคุณท่านพระครูบุรพาธรรมประทีปพระรูปนี้ ได้ยินเสียงซุ้มเสียงแล้วญาติโยมทั้งหลาย ก็อาจจะแปลกใจ ท่านเป็นพระนักเทศน์นักบรรยาย สมัยเมื่อคบกันมาใหม่ๆนะโยมนะ ที่กล่าวให้ฟังก็คือเป็นสหายสหธรรมิกกันมานาน จะเรียกว่าบวชตั้งแต่พรรษาหนึ่งมาเลยก็ได้ สามสิบห้า สามสิบปีเศษ ที่ได้ร่วมเดินทางกันมา ได้บุกเบิกได้รู้จักกันเรียกว่าเป็นพระกันใหม่ จะเกิดประวัติเล็กน้อยก็ไปเจอกันที่จังหวัดชลบุรี อำเภอพนัสนิคม เจอกันที่วัดหนองข่า อาตมาก็บวชใหม่ท่านก็ใหม่ แต่ท่านเป็นพระที่ขยัน อาตมาก็ขยัน สมัยนั้นถ้าจำได้เราก็ขยันปฏิบัติอยากจะปฏิบัติ ท่านขยันพัฒนาวัด งานที่ได้พูดคุยกันท่านพัฒนาวัด ขุดดินทำบ่อ อาตมาก็เดินจงกรมรอบบ่อ มีเล่าให้ฟังนิดว่าท่านก็มองอาตมาเดินจงกรมอยู่ ท่านบอกว่าถ้าแน่จริงเดินไปบ้านผมไหมล่ะ อาตมาก็ถามว่าบ้านอยู่ไหน ท่านกำลังทำบ่อปลาเดี๋ยวให้ท่านเล่าฟังต่อไปเรื่องเล็กๆน้อยๆท่านบอกถ้าเก่งเข่งก็เดินไปนครพนมไหมโอ้โห เราก็บอกจากนี่ไปนครพนมมันเท่าไหร่ สรุปว่าประลองคารมกันอาตมาก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะ บอกไป แน่จริงก็ไปกันนั่นแหละครับ เป็นที่มาที่ไปเป็นสหธรรมิกสหายกันมา ตอนนั้นก็หลายรูป มรณะไปหลายรูปเลยเหมือนกันประวัติให้ท่านเล่า นะถ้าเล่าคืนนี้ไม่จบ นะ ไม่จบ ก็เป็นอันที่ว่า เป็นเพื่อน เป็นพี่ก็ได้อายุท่าน มากกว่าอาตมานิดหน่อย แต่หน้าท่านอ่อนไปหน่อย นะคบกันมาตั้งแต่บวชก็ ท่านมีความภาคเพียรจบถึงการเป็นด็อกเตอร์ได้ อาตมาก็จบเตอร์เป็นแท็กเตอร์ไถดินไถไร่อยู่จนทุกวันนี้ ท่านมีความอุตสาหะอายุมากเรียนจบเป็นด็อกเตอร์ ไปอยู่ประเทศอินเดียสร้างวัดแล้วก็มาสร้างหลายอย่าง ก็ก็ถือว่าวันนี้ก็ขอบคุณท่านไม่ลืม แต่อาตมาก็เกือบลืมเหมือนกัน เกือบลืมบอกแล้วนะ มีโยมคนหนึ่งว่านิมนต์เพื่อนมาหรือเปล่า เราก็ใครเพื่อนเยอะแยะ อ่ามันนึกได้ก็ร้องออก นะท่านก็เมตตามา ลาสตาหารมา สมัยก่อนก็คบเรียกว่านอนไหนนอนนั่น กลางดินกินกลางทรายกัน ท่านจะถนัดอยู่ภาคอีสาน แต่ท่านก็จะนำทีม วันนี้ก็ดีใจ และแถม ท่านมีอนาคตไกลกว่าอาตมาสมัยนั้น ต้องบอกว่าอิจฉาเหมือนกัน ท่านเป็นพระครูเป็นรองตามอำเภอแล้ว อาตมาก็เป็นพระก๊อกก๊อกก๋อยก๋อยอยู่อย่างนั้นนะ นึกในใจเมื่อไหร่จะได้เขาบ้างวะ อาตมาก็ไปฉลองพัดยศกับท่าน บอกเพื่อนเรานี่ไปเร็ว เพราะเขามีความรู้เขาเป็นด็อกเตอร์ เราก็ยังเป็นพระองค์อาจเรื่อยไป แต่มาวันนี้ไม่ใช่แข่งกันนะ ก็ไม่นึกว่า เราก็ได้มีโอกาส มาถึงวันนี้ได้ ก็ทำมา เพราะนั้นอาตมาต้องขอขอบคุณ วันนี้เกิดเรื่องสหธรรมิกให้ฟัง เดี๋ยวโยมอยากจะรู้ประวัติ ก็คุยกับท่านกันแล้วกันนะ ก็เรียกว่าสนิทกันมากก็แล้วกันนะโยม สนิทกัน ข้าวเหนียวปั้นจิ้มกัน เวลาท่าน ไปฉันด้วยกัน ออกป่าด้วยกัน ท่านฉลาด อาตมากินไข่ขาว ท่านก็จะฉันไข่แดง และอยู่กันได้ เพราะเราไม่ฉันไข่แดง ไปบิณฑบาตในป่าเขาก็ให้ไข่มาลูกเดียว พร้อมกับน้ำพริก คือพริกป่นน้ำปลามะนาวว่าไป เราเลยเป็นเพื่อนกันได้ เพราะไข่ใบเดียวก็อยู่กันได้ แต่ถ้าทั้งสองทั้งไข่ขาวไข่แดง ก็คงจะไม่ได้คบกันเพราะแยกกันกิน นะข้าวในบาตรแต่ไข่ได้มาลูกเดียวบิณฑบาตเนี่ย ก็นี่แหละญาติโยมทั้งหลายพระสงฆ์ทั้งปวง ทุกรูปนั้นล้วนจะมี ประวัติของตนเองถึงเติบโตมาวันนี้ และฝากรุ่นลูกน้อง ที่จะอยู่ไปวันข้างหน้า จงอาศัยธรรมะกับประสบการณ์ของชีวิต เอามาเรียบเรียงกันญาติโยมทั้งหลายก็เช่นกัน เอามาเรียบเรียงชีวิตของเรา แล้วชีวิตเรานั้นจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองได้ ด้วยเหตุหลายประการด้วยกัน วันนี้ต้องขอขอบคุณสั้นๆอนุโมทนา ที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งปวง โดยเฉพาะพระสงฆ์ในวัด วีระโชตินี้เหน็ดเหนื่อยทุกอย่าง ตั้งแต่ต้นเริ่มงานกันเป็นเดือนคิดกันทำ ทุกๆฝ่ายผู้ช่วยเจ้าวาดรองเจ้าวาดเป็นแม่งาน ท่านพระครูสุเมธก็ประสานงาน ทุกรูปนั้นมีความตั้งใจไปสู่พระสงฆ์อารามอื่นๆที่ให้ความนับถือก็มาร่วมงานกันเจ้าวาดหลายๆวัดผู้ช่วยเจ้าวาด เสียสละเวลามาหลายวันนะ บางทีคิดกันเป็นเดือนไปพูดไปคุยกัน วันนี้ได้รับความชื่นชมจากพระมหาเถระว่า ถึงจะคนมากพระมาก แต่ดูงานก็ไม่ยุ่งไม่ยาก เป็นระเบียบจัดไปด้วยความเรียบร้อย ท่านก็คิดว่ามันน่าจะโกลาหล ในบ้านในเมืองบางทียังชุลมุนที่นี่ทั้งคนทั้งพระนับกันไม่ได้ แต่ก็เรียบร้อย เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย พระสงฆ์ทั้งปวง ส่วนของผมเองนั้น เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่อง จากพระเจ้าแผ่นดินและคณะท่าน พระสงฆ์ทั้งปวงและญาติโยมทุกท่าน จึงจัดงานวันนี้ได้อย่างสบายเรียบร้อย แจ่มใสยิ้มแย้มกันได้ ก็เพราะว่าความดีที่เราได้คิดทำกัน ส่วนนั้นที่ทำให้เกิดเป็นความบริสุทธิ์คือกตัญญูกตเวทิตา ดังบาลีที่กล่าวไว้ว่านิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา เราทั้งหลายเอาความกตัญญูนี้เป็นนิมิตหมาย แล้วทำการตอบแทนซึ่งกันและกันแล้ว ก็จะเกิดความจำเริญความรุ่งเรืองในชีวิตสืบๆไป ความดีทั้งหลายที่ร่วมกันทำในครั้งนี้ กับผมและธรรมภาพ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดวีระโชติและในอรัญจักรวาลหาประมาณไม่ได้ ด้วยอำนาจแห่งบารมีหลวงพ่อองค์พระประธานในอุโบสถวัดวีระโชตินี้ บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทุกรูป มีพระเดชคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อวัดลาดสุดใหญ่ที่สุด พรหมเทพเทวดาทั้งหลาย คุณบิดามารดาฟ้าดินทั้งปวง ได้ยินเสียงนี้กึกก้องไปถึงที่ใดก็ตาม ขอจงมาเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยในมณฑลพิธีแห่งนี้ ให้พระสงฆ์ทั้งปวงญาติโยมทุกท่าน จงมีแต่ความเจริญ จงมีแต่ความรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วไซ ขอสิ่งนั้นๆที่ทุกรูปทุกท่านทุกคนปรารถนา จงสำเร็จโดยฉับพลัน ในปัจจุบันนี้เถิด สาธุ
จากนั้นพระครูหลวงพ่อพระครูบุรพา